ก็จะไม่มีในเรื่องของปีกกองนะครับกติกาคิกบ็อกซิ่งก็ใช้ได้หมัดกับแข้งครับส่วนเข่านี่ก็จะเสียบได้แค่ครั้งเดียวครับ
ทางนั้นบัวขาวครับ เตะซ้ายครับคิโดครับ แล้วก็หล่นไปเองครับล้มไปเองครับโอ้นี่ยังไงครับ
แต่บัวขาวมันเป็นอะไรครับ เอาครับมาสู้กันต่อครับคิโดก็ขอโทษครับ มาลุยกันต่อครับ คิโดในมวยซ้ายนะครับดูจังหวะการ ยืนของเขา คิโด
<laughs> นี่ครับแม่หนีเยอะครับพี่บัวต่อยหมัดขวาครับ
กันครับเมื่อสักครู่
อืม เตะซ้ายครับต่อยจังหวะคล่อมไปทีเข่าขึ้นมา เอาครับ
แม่บัวขาวถึงกับเป่าปากเลยนะครับลูกนี้เอาแล้วครับแต่กันคออีกทีหนึ่งโอ้นี่ดูครับเขาตั้งใจเลยครับว่าจะจัดการบัวขาวให้ได้ครับคิโดตอนนี้นี่ก็ตีกันเชียงหนีนะครับ footwork ไปเอาแล้วครับต่อยลำตัวอัดลำตัวอีกทีนึงครับ
พยายามผายมือครับคิโดว่ายังทนได้ทีครับ
ติดอยู่ตรงมุมแดงครับเอาแล้วขวาซ้ายแม่ไหวไม่ไหวครับอาการออกแล้วครับคิโดโดนหมัดของบัวขาวล่วงเข้าไปครับ
โอ้โอ้ยังไงครับวินาทีทองครับ ต่อยลำตัวหมัด หนีได้ไหมครับออกมาได้ไหมยังยิ้มได้ครับโดนหมัดขวาอีกที
ไม่ได้เอาลุยต่อ บัวขาว ลุยเข้าไปครับย่างสามขุมเอาแล้วครับโดน อัดติดมุมสามเหลี่ยมอีกแล้วครับ คิโดครับแล้วก็ลูกนี้ครับแม่
เอาครับแต่การล้มไปนี่ถือว่าเสียแรงเยอะเหมือนกันโอ้ย แม่จังหวะเกือบก้านคอครับมองนาฬิกาครับคิโดโดนแข้งซ้ายไปอีกครับ
ต้องบอกว่าเป็นเกมที่เข้มข้นเลยนะครับ ก็ยังมีอันตรายอยู่ทุกจังหวะเหมือนกันนะครับทางด้านยาสุโยะคิโด
นี่ครับดูครับกระตอกครับตอกไม่หยุดเลยครับโอ้โห
คุณเสียผมตอกเลยครับแม่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะฮะลูกแบบนี้ ยังไงครับแม่เหมือนจะฟ้องว่าเป็น headbutt ว่าหัวโขกหรือเปล่าครับแตกเลยครับ โอ้ เมื่อสักครู่ครับจังหวะก้มลงไปครับโอ้ได้เลือดเลยครับนี่ฮะ แล้วตัวพยายามฟ้องว่าเป็นศีรษะครับ โอ้ได้เลือดเลยครับคิโด
ยุติเลยครับ คือแพทย์เนี่ยไม่อนุญาตให้ชกต่อครับ
ถือว่าเสมอกันไปครับ no contest ครับคู่นี้